ทหารอิสราเอลหลายนายเริ่มแสดงความไม่พอใจและตั้งคำถามที่ลูกชายนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูไม่เข้าร่วมเป็นทหารกองหนุนสู้ศึกกาซาแต่ยังคงใช้ชีวิตอย่างสบายในสหรัฐ The Times of London รายงานเมื่อวานนี้ว่าทหารกองหนุนอิสราเอลหลายคนเริ่มออกมาตั้งคำถามถึงนายยาอีเนทันยาฮูบุตรชายวัย สามสิบสอง ปีของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลที่ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบายที่นครไมอามีรัฐฟลอริดาโดยไม่ยอมเข้ามาเป็นทหารกองหนุนขณะที่ชายอิสราเอลจำนวนมากต่างยอมเสียสละความสุขส่วนตัวเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อร่วมเสี่ยงอันตรายเป็นทหารแนวหน้าหลังจากที่รัฐบาลอิสราเอลได้สั่งระดมพลกำลังเรียกทหารกองหนุน สามแสนหกหมื่น คนเข้าร่วมกองทัพเพื่อเปิดปฏิบัติการรบกวาดล้างกลุ่มฮามาสในกาซาโดยทหารนายหนึ่งกล่าวว่าเขาได้ยอมทิ้งงานและชีวิตที่สุขสบายรวมทั้งครอบครัวไว้ที่สหรัฐเพื่อบินกลับมารับใช้ชาติและกำลังจะถูกส่งไปประจำที่พรมแดนทางใต้เพื่อสู้รบกับฮามาสอีกคนบอกว่าชายยิวทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่แนวหน้าแต่ลูกชายผู้นำอิสราเอลกลับไปทำงานอาสาคอยรับและแพ็คสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่รัฐฟลอริดาเพื่อส่งมาช่วยทหารแนวหน้าที่อิสราเอลการหายหน้าของยาอีได้จุดกระแสความไม่พอใจและไม่เชื่อมั่นในกลุ่มทหารอิสราเอลโดยกฎหมายอิสราเอลระบุว่าชายยิวทุกคนต้องเข้าร่วมเป็นทหารในกองทัพและเป็นทหารหนุนจนอายุ สี่สิบ ปี